เคยสงสัยกันไหมครับว่าพุทธศาสนาที่เราคุ้นเคยกันทุกวันนี้เนี่ย ทั้งพิธีกรรม ความเชื่อต่างๆ นานา มันใช่แก่นแท้ของคำสอนดั้งเดิมจริง ๆ หรือเปล่า วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน โดยใช้มุมมองจากหนังสือคู่มือมนุษย์ของท่านพุทธทาสภิกขุ มาลองช่วยกันปอกเปลือกสิ่งต่างๆ ออกไปทีละชั้นๆ เพื่อให้เห็นว่าหัวใจที่แท้จริงข้างในสุดเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ คำถามนี้เป็นคำถามที่สำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่าสิ่งที่พวกเราปฏิบัติสืบต่อกันมาเนี่ย บางทีมันอาจจะเป็นแค่เปลือกที่ค่อยๆ ก่อตัวหนาขึ้นมาทีละน้อย จนบดบังแก่นที่อยู่ข้างในไปซะหมด เอะแล้วเราจะแยกมันออกจากกันได้ยังไงล่ะ ท่านพุทธทาสได้ให้ภาพเปรียบเทียบที่เห็นได้ชัดเจนมากๆเลยครับ ลองดูภาพนี้นะครับ ด้านซ้ายเนี่ยคือแก่นแท้ ก็เปรียบเหมือนต้นไม้ที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีรากฐานคือปัญญา แล้วก็ให้ผลเป็นความสงบร่มเย็นจากภายใน แต่พอเวลาผ่านไปนานๆเข้า มันก็อาจจะมีเนื้องอกหรือเหมือนเถาวัลย์ในภาพด้านขวาเนี่ยแหละครับ ซึ่งก็คือพวกพิธีกรรม ความเชื่อต่างๆ ที่เข้ามาพันรุงรัง จนเรามองไม่เห็นแก่นเดิมของมันไปเลย แล้วไอ้เนื้องอกที่ว่าเนี่ยมันมาจากไหนกันนะ คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยศาสนายุคโบราณมักจะเกิดจากความกลัวครับ กลัวฟ้าร้องฟ้าผ่า กลัวภัยธรรมชาติ ก็เลยต้องไปอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ แต่จุดเริ่มต้นของพุทธศาสนานี่ตรงกันข้ามเลยครับ ไม่ได้เริ่มจากความกลัวสิ่งภายนอก แต่เริ่มจากปัญญาที่อยากจะทำความเข้าใจความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นข้างในใจของเรานี่เอง โอ้โห นี่คือการปฏิวัติทางความคิดเลยนะครับ พระพุทธเจ้าปฏิเสธการพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอกโดยสิ้นเชิง แล้วก็บอกว่าประโยชน์จะผ่านคนโง่ที่มัวแต่นั่งคำนวณดวงดาวไป พูดง่ายๆก็คือฤกษ์ที่ดีที่สุดคือการลงมือทำด้วยปัญญาของเราเองนี่แหละ ไม่ใช่การนั่งรอให้ใครมาดลบันดาลให้ครับ อ่ะ มาดูตัวอย่างที่เห็นภาพชัดสุดๆ กันดีกว่า อย่างพิธีกฐินเนี่ยนะครับ ในตารางนี้จะเห็นเลยว่า ความหมายดั้งเดิมจริง ๆ คือเรื่องของความสามัคคีของพระสงฆ์ล้วนๆเลย แต่พอมาดูเนื้องอกในยุคปัจจุบัน โอ้โห กลายเป็นงานใหญ่โต เป็นงานรื่นเริง แข่งกันทำบุญ ความหมายที่แท้จริงมันแทบจะเลือนหายไปหมดเลย เนี่ยแหละครับ คือตัวอย่างของเนื้องอกที่ท่านพุทธทาสพูดถึง โอเคครับ พอเราปอกเปลือกของของที่ไม่ใช่ออกไปแล้วเนี่ย ทีนี้ล่ะครับ เราจะมาเจาะลึกถึงแก่นแท้กันจริง ๆ ว่าพุทธศาสนามุ่งแก้ปัญหาอะไรกันแน่คำตอบก็คือ การทำความเข้าใจรากเหง้าของความทุกข์ที่มันอยู่ในใจของเรานี้แหละครับ กุญแจสำคัญของเรื่องทั้งหมดนี้ อยู่ที่คำคำเดียวเลยครับ คือคำว่าอุปาทาน หรือความยึดมั่นถือมั่น ลองนึกภาพตามง่าย ๆนะครับ เหมือนเรากำทรายไว้ในมือแน่น ๆ เลย ยิ่งเรากำแน่นเท่าไหร่ มันก็ยิ่งอึดอัดบีบคั้นมือเราเอง จิตของเราก็เหมือนกันครับ มันคอยแต่จะเข้าไปคว้าทุกอย่างเอาไว้ ความสุข ความคิด หรือแม้กระทั่งความรู้สึกว่าเป็นตัวเรา และการกำแน่นเนี่ยแหละครับ คือที่มาของความทุกข์ทั้งหมดเลย ซึ่งการยึดเนี่ยมันก็มีสี่รูปแบบหลักๆ ครับ 1. คือยึดในความสุขทางตา หู จมูก ลิ้นกาย 2. คือยึดว่าความคิดเห็นของฉันเนี่ยต้องถูกเสมอ 3. คือยึดในพิธีกรรมแบบงมงาย และข้อสุดท้ายที่อันตรายที่สุดเลยก็คือ การยึดว่ามีตัวตนของเราอยู่จริง ๆ ใช่แล้วครับ ไอ้ข้อสุดท้ายเนี่ยแหละ คือรากของปัญหาทั้งหมดเลย ไอ้ความเชื่อลึกๆว่ามีตัวเราหรืออัตตาที่เป็นแก่นแท้ถาวรเนี่ย มันคือต้นตอที่ทำให้อุปาทานข้ออื่นๆ มันงอกงามขึ้นมาได้ แล้วก็เป็นบ่อกเกิดของความทุกข์ทั้งปวงเลยครับ ในเมื่อความยึดมั่นคือต้นเหตุของทุกข์ แล้วทางแก้คืออะไรล่ะคำตอบเนี่ยมันเรียบง่ายแต่ทรงพลังมากเลยนะครับ นั่นก็คือปัญญาหรือการตื่นขึ้นมาเห็นความจริงของทุกสิ่งทุกอย่าง ตามที่มันเป็นจริง ๆ ซึ่งปัญญานี้แหละครับ ที่จะทำลายภาพลวงตาทุกอย่างที่เราเคยยึดเอาไว้ ความจริงข้อแรกก็คือ ทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยงครับ หรืออนิจจัง มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่มีอะไรเลยที่คงสภาพเดิมได้ตลอดไปจริง ๆ ความจริงข้อที่ 2 ทุกสิ่งล้วนเป็นทุกข์ หรือทุกขัง ซึ่งอันนี้ไม่ได้แปลว่าทุกอย่างมันเศร้าไปหมดนะครับ แต่มันหมายถึงทุกสิ่งอยู่ในสภาวะที่ทนอยู่ได้ยาก ไม่สามารถให้ความสุขที่แท้จริงและยั่งยืนกับเราได้เลย เหมือนเราพยายามจะก่อปราสาททรายบนชายหาดนั่นแหละครับ และข้อสุดท้ายที่ลึกซึ้งที่สุดคือ อนัตตา หรือความไม่ใช่ตัวตนครับ ลองคิดดูนะครับ เราเรียกว่าราชรถใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราถอดล้อออก ถอดที่นั่งออก ถอดชิ้นส่วนต่างๆออก เอ แล้วตัวรถจริง ๆ มันอยู่ตรงไหนกันแน่ มันไม่มีแก่นของรถอยู่จริง ๆ ทุกสิ่งก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันหมดเลยครับ ทั้ง 3 ข้อนี้รวมกันเราเรียกว่าไตรลักษณ์ครับ มันเหมือนเป็นกฎฟิสิกส์ของจิตใจเลยก็ว่าได้ ที่ครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่าง และการที่เรามองไม่เห็นความจริงทั้ง 3 ข้อนี้แหละ ที่ทำให้เราเผลอเข้าไปยึดมั่นถือมั่น จนกลายเป็นความทุกข์ในที่สุด และพอเราไม่รู้ความจริงเรื่องไตรลักษณ์ เราก็จะติดอยู่ในลูปที่มันหมุนวนไปเรื่อยๆ ไม่จบไม่สิ้น ที่เรียกว่าวัฏฏะสงสารนี่แหละครับ มันวนแบบนี้เลยครับ คือพอเกิดความอยากหรือตัณหา เราก็ลงมือทำหรือสร้างกรรม พอได้ผลลัพธ์หรือวิบากมา มันก็กลับไปปั่นให้เกิดความอยากใหม่อีก หมุนวนไปเรื่อยๆ ไม่มีวันจบสิ้นเลยครับ และที่สำคัญเลยนะครับ พุทธศาสนาเนี่ยไม่ใช่ปรัชญาสวยๆ เอาไว้คิดตามเฉยๆ นะครับ แต่มันคือคู่มือปฏิบัติที่เราต้องลงมือทำเพื่อฝึกฝนจิตใจของเราให้เกิดปัญญา แล้วก็เห็นความจริงข้อนี้ได้ด้วยตัวเอง เส้นทางการปฏิบัตินี้เรียกว่าไตรสิกขา หรือการฝึกฝน 3 ขั้นตอนครับ มันเป็นสเต็ปที่เชื่อมโยงกันแบบนี้ครับ เริ่มจากศีล คือการรักษากายวาจาให้เรียบร้อยเป็นพื้นฐาน พอกายสงบ จิตมันก็นิ่งง่ายขึ้น ก็นำไปสู่สมาธิ และเมื่อจิตของเรามีพลังตั้งมั่นจากสมาธิแล้วเนี่ย เราถึงจะใช้มันพิจารณาจนเกิดปัญญาที่จะตัดความยึดมั่นได้อย่างเด็ดขาดนั่นเองครับ และเป้าหมายสูงสุดของการฝึกฝนทั้งหมดนี้ คือการเห็นความจริงจนทะลุปรุโปร่ง ถึงขั้นที่ว่ารู้สึกจากใจจริง ๆ เลยว่า ไม่มีอะไรที่น่าเอา ไม่มีอะไรที่น่าเป็น พอรู้สึกแบบนี้ขึ้นมาแล้ว แรงจูงใจที่จะไปยึดมั่นถือมั่นอะไร มันก็หายไปเองโดยสิ้นเชิงเลยครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วครับ เราจะเห็นเลยว่าทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยแม้แต่น้อย แต่มันเป็นเหมือนศิลปะหรือทักษะในการใช้ชีวิต ให้มีความสุขและเป็นประโยชน์อย่างแท้จริง คือการหลุดพ้นจากความยึดมั่น มันไม่ได้แปลว่าเราจะนั่งเฉยๆไม่ทำอะไรเลยนะครับ แต่เครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนการกระทำของเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปครับ จากเดิมที่ขับเคลื่อนด้วยตัณหา ซึ่งผลลัพธ์คือความวุ่นวาย ก็เปลี่ยนมาขับเคลื่อนด้วยปัญญา ซึ่งผลลัพธ์คือความสงบและเป็นประโยชน์แทน มันต่างกันคนละขั้วเลย ท่านพุทธทาสสรุปภาพทั้งหมดนี้ไว้ โอ้โห สวยงามมากเลยครับ ว่านี่คือ ศิลปะแห่งการครองชีวิตที่งดงามทั้งเบื้องต้น ด้วยศีลท่ามกลางด้วยจิตใจที่สงบและเบื้องปลายด้วยปัญญา เป็นชีวิตที่สมบูรณ์และมีความหมายอย่างแท้จริง และเมื่อปัญญานั้นสมบูรณ์เต็มที่แล้วเนี่ย เราจะพบว่าจำนวนสิ่งที่ควรค่าแก่การเข้าไปยึดถือจนเป็นทุกข์นั้น คือศูนย์ครับ มันคืออิสรภาพที่แท้จริงที่เกิดจากการตื่นขึ้นมาเห็นความจริงนั่นเอง และขอย้ำอีกทีนะครับว่า อิสรภาพแบบนี้มันไม่ใช่การถอยหนีออกจากโลก แต่คือการเข้าไปเกี่ยวข้องกับโลกอย่างเต็มที่และฉลาดกว่าเดิม คือการทำทุกอย่างด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ด้วยความอยากครับ สุดท้ายนี้คำถามที่สำคัญที่สุดอาจจะไม่ใช่ว่าเราเชื่ออะไรนะครับ แต่คือเราจะนำความเข้าใจนี้ไปลงมือปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไร นี่คือคำถามที่พวกเราแต่ละคนต้องกลับไปค้นหาคำตอบด้วยตัวเองครับ